ไม่ใช่คือไม่ชอบ ไม่ชอบคือไม่ใช่ ถ้าใช่ก็คือชอบ ถ้าชอบก็คือใช่ สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้าน CHOB Brasseri เชียงราย ร้าน CHOB Brasseri เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ในอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ที่นี่เป็นคาเฟ่ญี่ปุ่นที่มีบริการครบวงจรทั้งอาหารที่พักและบ่อออนเซ็น ก่อนที่เราจะไปชมด้านในกันเราต้องเพิ่มพลังกันก่อน เมนูที่นี่ก็จะมีหลากหลายสไตล์ทั้งอิตาเลียนญี่ปุ่นและอาหารไทย ส่วนเมนูที่ผมสั่งมาวันนี้ก็จะมีกาแฟ ส่วนชื่อนั้นเออผมจำไม่ได้ ตามด้วยผัดไทยกุ้งสด ต่อด้วยชีสแซนด์วิชพิซซ่า ทานตอนร้อนๆชีสยืดๆเป็นอะไรที่โคตรฟิน ตบท้ายด้วยเมนูของหวานว่าแต่มันชื่ออะไร เมื่อเรารับประทานเสร็จแล้วเร็วมีพลังแล้ววิ่งตามผมมา นี่คือโซนพิพิธภัณฑ์ญี่ปุ่น รวมเรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่น ทั้งวัฒนธรรมของใช้การละเล่นเครื่องแต่งกายต่างๆ เริ่มจากโซนแรกตุ๊กตากิโมโน โซนสะสมของเล่นและเครื่องแต่งกายเกี่ยวกับวัฒนธรรมของญี่ปุ่นในวันสำคัญต่างๆ โอ้โห นี่คือชุดซามูไรญี่ปุ่นที่ดูขลังและน่าเกรงขามมาก ถัดมาดูวันสำคัญนี่คือวันเด็กผู้ชาย ซึ่งของเล่นและการละเล่นจะแตกต่างกับวันเด็กผู้หญิง มีทั้งชุดซามูไรตุ๊กตาของเล่นที่เป็นของเด็กผู้ชาย ชมของเล่นของเด็กผู้ชายไปแล้วต่อไปเป็นของเล่นของเด็กผู้หญิง นี่คือตุ๊กตากระดาษ ส่วนนี่เป็นตุ๊กตาคอลเลกชันตัวเล็กๆ น่ารักใส่ชุดกิโมโน โอ้โหนั่นมีแมวคิตตี้ด้วย ต่อมาเรามาดูตุ๊กตาที่ระลึกเป็นแมวนำโชคแมวสามสีแมวกวากเป็นของที่ระลึกในวันโอกาสสำคัญอ๋อทางร้านบอกว่ามีสุ่มแจกให้เฉพาะลูกค้าในวันสิ้นปีด้วย ซึ่งเป็นสิทธิพิเศษของลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับทางร้าน นี่คือเจ้าตัวทานุกิที่เชื่อว่าเป็นสัตว์นำโชค ซึ่งถูกสตาร์ฟไว้ ต่อมาก็จะเป็นโมเดลหมู่บ้านของญี่ปุ่นทุกยุคทุกสมัย รวมถึงยุคสมัยนี้ก็ยังมีการใช้อยู่ โอ้โหนี่ร้านเหล้าญี่ปุ่นขอสักจอกได้ไหมเนี่ย ออกจากร้านเหล้าก่อนเรามาชมหน้ากากเทพเจ้า ที่นำมาใช้งานจริงๆในวันสำคัญต่างๆ นี่คือชุดบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ในสมัยต่างๆ จนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีลวดลายและสีสันต่างกันออกไป นี่คือชุดที่ชนชั้นสูงใช้ออกงานในวันสำคัญต่างๆ ภาพวาดฝาผนังจากฝีมือคนวาดจริงๆ ที่บ่งบอกถึงความเป็น Japanese ได้อย่างลงตัว ส่วนที่นี่ยังมีอะไรอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้พาไปดู ทั้งอ่างออนเซ็นห้องพักและสวนดอกไม้ รอติดตามชมได้ใน อี พี ถัดไปส่วนใครที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เชิญที่ร้าน CHOB Brasseri อำเภอแม่จันร้าน CHOB Brasseri เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มไม่มีวันหยุดส่วนรายละเอียดและแผนที่ร้านเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับนี่ลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี ถัดไป